พี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างเป็นความลับ
นี่แกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องมาสารในเรื่องของฉัน
พี่ไพร ตารักพี่นะ ตาจะไม่มีวันยอมเสียพี่ไปเด็ดขาด
พี่เคยพลาดปล่อยเขาหลุดมือมาแล้วครั้งหนึ่งข่าวนี้พี่จะไม่ยอมพลาดอีก
นี่ขนาดสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร คุณยังคิดว่ามันจะยกเลิกได้ง่ายๆ ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่คุณแก้ปัญหาชีวิตคู่ด้วยการหย่า
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแต่แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้เขา